และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
ด่านเกมแล้วถ้าเกิดตายอีกนี่คืออ้างอะไรไม่ได้แล้วนะกูซ้ำเลยด้วยอย่าให้เจอถ้าเจอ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 โดนซ้ำนะกูบอกเฮ้ยที่นี่มันแฮกปะเนี่ยไอ้ไม่ใช่เดวไว้ชื่อคุณคุณป่ะ เฮ้ยเดวไว้ตัวนี้ที่มันที่มันเปิดกรอบจุป่ะวะด่านไหนนั่นอะ เปิดคุยอะไรวะเนี่ย
มึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
ไปไหนอ่ะโอ้โหมึงใส่ด่านเกมหย่อยมึงยังแอบอีกเหรอ
ไอ้สัส รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
อ้าวใครแก่โทเทมอ่ะ กี่รอบแล้วอันนี้เกมสี่แล้วครับอันนี้มันใส่ด่านมาสู้แล้ว
ไอ้สัส
รอบนี้น่าจะยากหน่อย
รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ย
ไม่หน่อยไงสัตว์ยากเลยแหละ
มึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
ด่านนี้น่าจะยากแล้วครับ ขอนะมันโอ้โหมันใส่ด่านเกมมาไอ้เหี้ยฮัลโหล
รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เรียกเจ๊กับคนหนึ่งกิฟต์ด้วย ไอ้ห้ากิฟต์ด้วยขอบคุณครับ เสียดายพี่ไม่ได้ใส่มาเหรอโอ้พี่ข้ามไปหลายเกมแล้วพี่มันไม่รอดอ่ะก็เลยเอาแอรอนน้ำตาลมาก็พอแล้ว perk เหี้ยอะไรวะเนี่ย perk ขวากับ perk บนคืออะไรอ่ะ เอา ยังไงดีอ่ะตอนนี้ ยังไงตอนนี้ยังไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงดีตอนนี้ มีประเด็นอย่างนี้มีประเด็นละอย่างนี้มีประเด็นละอย่างนี้มีประเด็นละ อย่างนี้มีประเด็นแล้วอย่างนี้มีประเด็นแล้วกูเจอตัวมึงแล้วด้วยดิ ด่านเกมแต่ถ้าเกิดเจอตัวแล้วจะรอดหรือเปล่ายังไง ไม่มา เอาแล้วเอาแล้วใกล้รอบนี้รอบนี้ลึกกว่าเดิมรอบนี้ลึกกว่าเดิม รอบนี้ลึกกว่าเดิมรอบนี้ลึกกว่าเดิมอันนี้มึงใส่ด่านมานะ มึงเม้มมากูก็ต้องเม้มกลับนะน้องแค่นั้นเอง เสาในเลยจ้าชิดในเลย ชิดในเลยจ้าชิดในเลย เฮ้ยเฮียเลยหลุด แปะ ย้อนกลับมาหายแว่น ไอ้แว่นไม่มา ลงเปล่าแว่น แว่นลงเปล่า แว่นไม่ลง มึงใส่ด่านเกมมาเหรอ เรียบร้อยน่าจะไม่มีคนลงไปช่วยแล้วครับ เฮ้ย what the fuck อะไรวะเนี่ย มูลซอกระดอเหม็นรู้จักป่ะเพื่อน ทืบก่อนไม่รีบ ทางมันตันตรงเนี้ย โอเค ไอเนี่ยน่าจะมีกรอบนะที่ผมเคยไอนี่มันอะ มันโดดลงไปเหรอ ใช่ไอ้แว่นเนี่ยมีกรอบที่ผมเจอด่าน เฮ้ย อยู่ในนี้ สวย เครื่องนี้ยังไม่แรงต้องไปเครื่องไอ้แว่น ใช่ใช่ใช่ไอ้แว่นด่านไมเคิลอะ เฮ้ยไอ้แว่นไม่ได้มาปั่นวะ อันนี้อันนี้เนี่ยครับ ตรงไอ้แว่นมันโล่งแล้วอะไม่มีไม้ ไม่ทันเอาไอ้เฮียแว่นแล้วกันนะเพราะว่ามันโปร ผมไม่อยากให้โปรรอดอะ มันแอกแล้วรอดหนึ่งแอกอะไรมันตาย มันใส่ดันเกมนะ เพื่อนมันรอดเพื่อนไม่ได้รอดครับคนจีนไม่ได้เพื่อนมัน เอ็กเทมคุณตัวเน็ตสองร้อยด้วยน้องขอบคุณครับขอบคุณครับ โดนกูไปตึงๆมึงกะจะไถ่ไม้ไถ่ไม้เฮียอะไรของมึงอีกอะฮัลโหล ไถ่ไม้อะไรอีกอะมึงเฝ้าเอ้า ก็มึงบอกจุกนานด่านนี้ กูเห็น ประมาณสามสิบวิ ไหนบอกสามเครื่องงง มึงเอาตัวพังไม้ไวมาเอ้าไอสัตว์มึงเดินออกประตูเลยไหมล่ะมึงออกประตูไปเลย ฮัลโหล มึงเดินออก เลื่อยมันพังไม้ไปเอามึงเล่นไหม มึงเล่นไหม เดี๋ยวจุกให้ดู เอาไหม เล่นตัวแต่ละตัวแล้วมาด่ากูเอ้ามึงเล่นไหมอ่ะด่านนี้ด่านนี้นะด่านนี้นะเอาไหมมาเลย เดี๋ยวกูจะให้ดู เดี๋ยวกูจะให้ดู ด่านเนี้ยเออไม่มีสามสิบวิหรอกด่านเนี้ยอืม กูจะบอกให้ด่านเนี้ยไม่มีหรอกจุกสามสิบวิอ่ะจะยงไอ้เหี้ยตัวจะหย่อยพังไม้ไวเหี้ยอะไรไม่รู้ว่าสามสิบวิไม่มีอ่ะอืม น้ำลายไอ้สับเอ้าน้ำลายมึงอ่ะน้ำลาย มึงอ่ะน้ำลาย ติดเกม ไม่ปิด ไอ้ปิดเนี่ย คอมกู คนดูกำลังเพลินๆเลย กดดักกดดักเฮียกูกดเกมเดียวกูกดถ้ากูกดไม่เจอกูก็เล่นเร็วกูไม่หากูไม่กดหามึงหรอกอืม ผมไม่ได้ดักนะอ่าทุกคนผมไม่ได้กดหาถ้าเกิดกดดักคือผมกดออกห้องถ้าเกิดผมไม่เจอผมกดออกห้องแล้วผมกดหามันถูกปะอันนี้ผมไม่ได้ดักนะผมกดแล้วผมเละผมเจอก็คือมันกดมันหานานน่ะตอนดึกๆมันหานานน่ะ อืม กดมาลังแก มึงจะเอาตัวอะไรอ่ะมึงจะเอาตัวอะไร มึงจะเอาตัวอะไร มึงแค้นด่านเฟดดี้กูแค้นอะไรตอนนั้น กูไม่แค้นมึงเกมไหนเนี่ย กูมึงอะแค้นกู มึงอะแค้นกูแล้วไปฉาย อ่ะเจ้าตัวอะไร ก็มึงไม่ให้กูออกท่อมึง ไม่ออก เสือกนั่งปาหิน สมควร โอ้ยหยุดรอเลยไหนนะ คีย์บอร์ดไม่เห็นภาษาไทยสมควร มึงไม่เห็นแล้วคือคนสติดีที่ไหนมานั่งปาหินตอนหลุมเปิดแล้วว่ากูถามมึงหน่อยดิฮะ ไอ้เหี้ยคน หลุมเปิดแล้วไม่ออกวิ่งมาอยู่ในแบบวิ่งนั่งปาหินไอ้สัตว์ก็สมควรตายแล้วไอ้สัตว์อืม ไอ้เหี้ยหลุมมันเปิดตั้งนานแล้วไม่เสือกไม่ออก มึงไม่เห็นท่อก็มึง ก็มึงนั่งปาหินอยู่ไง ไอ้นางโง่ มึงนั่งปาหินอยู่มึงจะเห็นท่อได้ไง ก็มึงนั่งปาหินอยู่อ่ะมึงวิ่งหาท่อมึงก็รอดแล้ว ไอ้เวน มึงจะไงกับกู โดนกูอีกตึงๆ <laughs> จะเอาตัวอะไร จะเอาตัวอะไร มึงก็ ไอ้เหี้ยหมดจบห้องจบแล้ววะ เรื่องอะไรต้องให้ออกเออเรื่องอะไรต้องให้ออกไอ้เหี้ยคือมันออกได้เว้ยเกมแรกอ่ะพี่เล่น Nurse เว้ยเชนคือมันพี่ไม่เจอมันเลยมันหายไปทั้งเกมเลยเว้ยมันนั่งปาหินอยู่นั่นน่ะนั่งปาหินนั่งปาหินแล้วแล้วพอมันตายสามคนแล้วหลุมเปิดแล้วยังนั่งปาหินอยู่ปาหินอยู่สามสี่ทีอ่ะในตอนหลุมเปิดแล้วอ่ะสรุปตาย กูปาหินจนจนกูหามันเจอสรุปตายแล้วก็ร้องว่าเสียไฟฉายม่วงอืม <laughs>